สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับ กับรายการหมากรุกไทยเปิดโลกนะครับ รายการที่จะเอากระดานเด็ดๆของผู้เล่นมากประสบการณ์นะครับผมมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยในการพัฒนาฝีมือนะครับโปรดติดตามชมได้เลยครับ สีขาวครับ เริ่มเปิดหมากด้วยเบี้ย สีแดงเดินโคน สีขาวเดินเบี้ยหน้าขุน ส่วนสีแดงเอาม้าขึ้น สีขาวดันเบี้ยหน้าโคนเป็นปูสามเบี้ย สีแดงเดินเม็ดเป็นโคนม้าเม็ดยังซ่อนรูปอยู่ สีขาวครับเดินม้าเหมือนจะเป็นม้าโยงขวา ส่วนสีแดงดันโคนขึ้นมา สีขาวเดินโคน สีแดงทิ่มเบี้ยมารับ สีขาวครับเดินโคนขึ้นตรงๆ ส่วนสีแดงเดินเบี้ยมาอีกตัว สีขาวครับทิ่มเบี้ยไปยันเอาไว้ สีแดงกินโต้ตอบ สีขาวใช้ม้ากิน สีแดงเอาโคนขึ้น สีขาวยกเรือหนึ่งช่อง สีแดงทิ่มโคนไล่ม้า ม้าขาวหนีหลบ โคนสีแดงเริ่มยึดพื้นที่ สีขาวเดินโคนขึ้นมาอีกหนึ่งตัว สีแดงขยับขุน สีขาวเดินโคนมาคู่กันกลางกระดาน สีแดงขึ้นม้าโยงขวา และสีขาวได้ขึ้นม้ามังกร ในกระดานนี้นะครับผมเราจะได้ดูม้ามังกรเจอกับม้าโยงขวานะครับผมเชิญติดตามต่อได้เลยครับ สีแดงครับ หุบเรือมาหนึ่งช่อง สีขาวเอาเรือมาผูก สีแดงครับทิ่มเบี้ยที่กอไก่ห้า สีขาวครับเอาม้าขึ้นไปยืนกันไม่ให้เขาทิ่มเบี้ย สีแดงขยับเรือหนึ่งช่อง และสีขาวเดินเม็ดไปทางซ้าย สีแดงครับเดินโคนขึ้นมาเหมือนจะเล่นโคนก้าวร้าวแต่สีขาวเดินเม็ดไปฝั่งซ้าย สีแดงทิ่มเบี้ยเข้ามาไล่ม้าครับผม ตานี้ครับสีขาวแก้โดยเอาเบี้ยนอกกินเบี้ยใน และสีแดงเอาโคนกินเบี้ย ม้าขาวจึงถอยหลบ และสีแดงกิน สีขาวครับเดินเรือมาจับโคนที่ลอยอยู่ สีแดงเดินเรือมาผูก สีขาวครับทิ่มเบี้ยขอไข่สี่นะครับผมเพราะว่าโคนสีแดงไม่มีตาถอยนะครับผม สีแดงไม่สนใจครับผมทิ่มเบี้ยริมกระดาน ตานี้ครับผมสีขาวกินโคน สีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวเดินเม็ดให้เบี้ยกิน สีแดงกิน สีขาวครับผม ถอยม้า ม้าสีแดงครับกินตัดม้าขาว โคนสีขาวกินม้าสีแดง ในตานี้นะครับผมจากคลองขอไข่ที่เห็นว่าแออัดนะครับกลายเป็นคลองโล่งๆให้ ฝั่งสีขาวได้ยึดเรียบร้อยแล้วนะครับ สีแดงครับผมเดินเบี้ยผูกโคน สีขาวบุกต่อโดยใช้เบี้ยทิ่มเข้าไป สีแดงยังไม่สนครับเดินมาหงาย สีขาวเดินเรือมาจับเบี้ย เบี้ยหลบ สีขาว ตีลุกไปหนึ่งที สีแดงเลือกเอาเรือปิด สีขาวยอมแลก ขุนแดงกินเรือ สีขาวครับผมเดินเรือกะจะทิ่มหงายเบี้ย สีแดงใช้ม้ามาขวางไม่ให้เบี้ยหงาย สีขาวกินหงายจนได้ เม็ดสีแดงครับกินเบี้ยหงายเฉยๆ สีขาวเดินม้า สีแดงขยับขุน ขุนขาวขยับขึ้น ขุนสีแดงรวมกลุ่ม สีขาวครับทำเกมบุกอีกครั้งนะครับถ้าตานี้มีการแลกกันจนถึงเอาม้ากินนะครับผมเรือขาดนะครับดังนั้นตานี้สีแดง ทิ่มสวนครับ สีขาวกินหงายอีกครั้ง สีแดงครับใช้ขุนกินเบี้ยหงาย สีขาว ลุกกินม้า สีแดงถอย สีขาวกิน ในตานี้ครับผมมีตาโต้กลับที่สวยนะครับจากเหตุการณ์ที่สีแดงครับกินเพื่อจะโดนกิน2นะครับผมกลายเป็น ตีลุกคาดเรือครับผม สีแดงครับผม ขยับขุนชิดม้าขาว ส่วนสีขาวใช้เรือกิน ขุนแดงหนีครับผม เรือจับเบี้ย สีแดงขยับเบี้ยมาริมกระดาน สีขาวกินเบี้ย สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวเดินขุน สีแดงเดินโคนนะครับ จัดช่องทางจะเอาโคนกลับนะครับ แต่ขุนขาวไม่สนใจครับ มุ่งไปหาขุนแดงแล้ว สีแดงเดินเบี้ยหงาย ขุนขาวครับ มุ่งหน้าต่อไปครับผม เบี้ยหงาย สีขาวครับผม เอาเรือไปล็อกด้านหลังครับผม ส่วนสีแดงเอาเบี้ยหงายมาผูกกับเพื่อน สีขาวครับ เริ่มขยับโคนเข้ามาช่วย สีแดงถอยโคนเข้าหากลุ่ม สีขาวเดินเรือ สีแดงเดินโคน ช็อตนี้สีขาวฟันทิ้งครับผม เสียโคนแรก2ขุนแดงครับผม ขยับขึ้นมา สีขาวตีลุก ขุนแดงถอยกลับ สีขาวตีลุกซ้ำ เมื่อขุนสีแดงครับ ถอยลงด้านล่าง ขุนสีขาวเริ่มบีบพื้นที่ สีแดงครับ ถอยโคนลงไปช่วย สีขาวครับ เลือกที่จะใช้เรือล็อกขุน สีแดงถอยโคนลงมา สีขาวกินโคนลุก สีแดงครับ เดินขุน สีขาวถอยม้า สีแดงเดินขุนชิด สีขาวเดินขุน สีแดงเดินขุน ขาวเดินขุน สีแดงครับ เดินขุน สีขาวเดินม้า สีแดงหลบ สีขาวใส่ไข่ยัดไส้ให้กินครับผม กระดานนี้
สำหรับกระดานที่จบลงไปนะครับผมอาจจะสนุกไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผมถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ